คุณแม่มือใหม่ต้องมี เครื่องปั่นอาหารสำหรับเด็ก blackbaby จากแบรนด์ Kawu ดีไซน์ตัวเครื่องคือน่ารักมากๆเลยครับ โดยเครื่องจะแยกได้เป็น 2 ส่วน ส่วนที่เป็นถ้วยใส่อาหาร กับส่วนที่เป็นมอเตอร์ปั่น ถ้วยใส่อาหารก็จะมีหูจับให้ทั้งสองฝั่งเลย แถมด้านล่างยังมีจุกยางสุญญากาศที่ช่วยยึดถ้วยอาหารตอนที่เรากำลังปั่น แล้วสิ่งที่ทำให้ผมรู้สึกถูกใจ ก็คือปลอกหุ้มใบมีดนี่แหละครับ ใส่มาให้ครบทุกใบมีดเลย วิธีใช้งานเครื่องก็ไม่ได้ยากเลยครับ อย่างแรกเราก็เอาถ้วยแก้วมากดไปที่พื้นเรียบๆ เพื่อให้จุกยางสุญญากาศมันดูดติดกับพื้น แล้วค่อยเอาใบมีดมาใส่ จากนั้นก็เอาอาหารมาใส่ได้เลย แล้วเอาฝามากดปิดให้แน่น ประกอบฝาปั่นเข้าไป แล้วก็มากดปั่นอาหารได้เลยครับ หลังใช้งานเสร็จก็ควรถอดปลั๊กออกทุกครั้ง แล้วเราก็จะได้อาหารที่ปั่นละเอียดแบบนี้ และนี่ก็เป็นเครื่องปั่นอาหารเด็ก blackbaby สำหรับคุณแม่มือใหม่ ถ้าคุณแม่คนไหนสนใจกดซื้อที่ตะกร้าได้เลย